ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะโมมาแนะนำกระเป๋าสะพายทรงนี้ค่ะสำหรับกระเป๋าสะพายทรงนี้นะคะ ลูกค้าเป็นงานเย็บมือค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานเย็บมือทั้งใบค่ะ สายก็เย็บมือนะคะ ลูกค้าสายของกระเป๋าตัวนี้จะเป็นงานเย็บมือเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ทรงของกระเป๋าทั้งใบเย็บมือหมดเลยนะคะ ลักษณะการสะพายจะเป็นการสะพายด้านข้างแบบนี้นะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าถนัดคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะตัวนี้นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ 4,550 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในของกระเป๋ากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับช่องด้านในของกระเป๋านะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ปากกระเป๋าเป็นซิปยาวเลยค่ะ ทรงของกระเป๋าทรงนี้คือเป็นทรงใบใหญ่นะคะ ใส่ของได้เยอะค่ะ ใส่เอกสารได้นะคะ ลูกค้าด้านในของกระเป๋าค่ะลูกค้าสำหรับช่องด้านในของกระเป๋านะคะ ตัวนี้เป็นช่องกว้างเลยค่ะ ช่องลึกใส่ของได้เยอะค่ะ มีผนังด้านข้างตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเก็บโทรศัพท์ หรือว่าของจุกจิกเล็กๆ น้อยๆได้นะคะ ด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะมีซิปให้ด้วยค่ะ ลูกค้ามีซิปใส่ของให้ด้วยนะคะสำหรับทรงนี้นะคะ ลูกค้าขนาดของกระเป๋าเดี๋ยววัดให้ดูนะคะ ลูกค้า ค่ะสำหรับปากกระเป๋านะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ความกว้างของปากกระเป๋านะคะ 46 เซนนะคะ หรือถ้าตีเป็นนิ้วนะคะก็คือ 18 นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ก้นของกระเป๋านะคะ ลูกค้าสำหรับทรงนี้ก้นของกระเป๋าจะอยู่ที่ นี่เลยค่ะ4 นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าหรือ 11 เซนค่ะ ตัวนี้บอกได้เลยว่ากว้างมากๆค่ะลูกค้า ด้านข้างของกระเป๋านะคะ ความสูงของกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ลูกค้าหรือ 28 เซนนะคะ 11 นิ้วหรือ 28 เซนนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้เวลาสะพายนะคะ เบาค่ะเบาแล้วก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4,550 บาทนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0896326198 ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ขายออนไลน์เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอของสินค้าทางร้าน Suchadaleather ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ